ดิ แม่อ่านเจอคอมเมนต์อะ ที่มันมีคอมเมนต์หนึ่ง
ทุกคนมันก็อยู่บ้านกู
ฮะ
เปล่า
เขาบอกว่า
เอาหัวใจที่เยอะที่สุดสิ
เหรอ
อืม
ไม่แม่ชอบเม้นต์นี้เขาว่าอย่างนี้ คลิปไอเนี้ยที่ที่ที่แบบปีย่า ไม่ชอบใส่กางเกงในอยู่บ้านอ่ะแล้วมีคนถามมาว่า
ว่า
อืมมีคนเขาเขาบอกว่าที่เราบอกว่าเออไม่ใส่กางเกงในอยู่บ้านได้ไหมคะพี่คนนี้เขาบอกว่าได้ครับถ้าที่บ้านไม่มีพ่อหรือพี่ชายไม่ต้องใส่ หรอกครับแต่ถ้ามีพ่อหรือพี่ชายควร ใส่จ้า ที่บ้านมีไหม
มีค่ะแต่ว่าบ้านเรานะคะจะเป็นบ้านหลังใหญ่จะแยก แยกไว้
แยกแล้วพ่อจ๋าก็คือพ่อก็อยู่ข้างหน้าห้องตลอด แต่ปิยาก็ไม่ใส่กางเกงใน ทำไมอะ
ฮะก็เขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กจนโตเขาชินแหละ
อืมถามพ่อยัง
ไม่เข้าใจไหมว่าหนูอยู่แต่ในห้องแล้วพอเวลาจะอาบน้ำใช่ไหมพ่อก็จะนอนพ่อก็นอนแล้วแล้วเราก็มาอาบน้ำประมาณห้าทุ่มเงี้ยเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราอาบว่าเราใส่ไม่ใส่เขาก็ไม่เห็นเราแล้วเราเราตื่นเที่ยงเขาก็ออกไปทำงานแล้ว
แม่ ไม่ไม่ไม่ปิยาบอกว่าพ่อชินแล้ว ไม่ใช่ทุกคนไปถามพ่อไหมว่าชินกับปิยาไหมทุกคนอยากรู้ไหมว่าพ่อชินไหมพ่อ พ่อเพิ่งเป็นพ่อของแม่ชินชินกับปิยาไหม พ่อชินไหม
ชินดิ พ่อเตือนหลายรอบมากเลยอะไม่ใช่แค่พ่อนะน้าก็เตือน
พ่อว่าไง พ่อว่าไงพ่อเตือนว่าไง
พ่อพ่อพ่อแบบว่า ยังไงอะ แบบให้หัดใส่มั่งโตเป็นสาวแล้วโตเป็นควายแล้วหัดใส่มั่งเราก็แบบ เออ
เออ
เหมือนแบบแต่ว่าเราตื่นมาเที่ยงเขาก็มาทำงานแล้วไงเราก็ไม่ได้ค่อยเจอหน้ากัน
อืมอืมอืมโอเค